สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินที่ตลาดนัดมือสองนะคะ
Aujourd'hui, en septembre.
En septembre? Ah ouais, d'accord.
Du coup, bah, il m'a fait alors quinze, dix. Il m'a fait un lot, les deux.
Ah, il y a plein de pinguins partout.
Ouais.
Ah, on achète un miroir avec une selle.
<laughs>
C'est magnifique pour mettre dans la salle de bain. Oh, c'est beau, là. Des B D, là-bas, il y a encore plein de trucs. Oh là là, tous ces bibelots. Maybe we buy ten cartons and give to Pierre for Christmas.
ว่าแต่กองทอง
On va voir.
Vous voulez que je vous prenne en photo?
Je prends vidéo. <laughs> Je le laisse.
Chogvi.
<laughs>
Dada. I stay inside a swing.
ร้านนี้นะคะเป็นร้านขายการ์ดโปเกมอน แต่จุลานเช็คแล้วเขาบอกว่ามันเป็นของปลอมค่ะท่านผู้ชม ถัดมาจากตลาดมือสองนะคะ หลายวันถัดมา มีเวลาถึงจะไปห้างนะคะ วันนี้อยากได้อุปกรณ์บางอย่างที่ต้องใช้เกี่ยวกับ Wi-Fi นะคะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอค่ะ ด้านในนี้ นี่นะคะ คล้ายๆกับ บี ที เอส เมืองไทยเลย ตรงนี้มุมโปรดของแฟนดาเลย กิวินชอบอ่านการ์ตูนแล้วก็หนังสือ ค่ะเพื่อนๆ ดาไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะคะ ไปซื้อสัญญาณ Wi-Fi เออเขาเรียกว่าอะไรเราเตอร์ใช่ไหม แล้วดาก็ไปเจอตัวนี้ ซึ่ง มีคนที่ชมช่องดาเขาบอกว่าเสียงดามันเบามากเลยอะไรเงี้ย ก็คือบางครั้งดาถ่ายวิดีโอนะคะ ดาไม่ได้พากไปด้วย แล้วดาก็มาพากทีหลัง คราวนี้เรามาเจอตัวนี้ก็เลยคิดว่า ราคาไม่แรง ของที่นี่ประมาณ สามสิบ ยูโรนะคะ มาดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไง กล่องแพ็คมาอย่างดี เอ๊บ เอ๊บ มันคืออะไร เดี๋ยวนะคะ มันมีขาตั้งกล้อง มีแฟลช มีไมโครโฟน แต่ว่าต้องใส่ถ่านด้วย มีคู่มือมาด้วยค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้คู่มือ เปิดเลยละกัน สิ่งที่อยากเห็นที่สุดก็คือไมโครโฟน อยู่ไหนจ้าไมโครโฟน นี่ ได้แล้วไมโครโฟน ช่องเราจะมีเสียงแล้ว <laughs> นี่ค่ะไมโครโฟนน่ารักเชียว มันมีหลายราคาเลยนะที่ดาเห็นมา แต่ว่าดามี มีบัตรของขวัญก็คือได้จากคริสต์มาส มี มีเงินอยู่ในนั้นก็คือ ก็เลยใช้เงินตรงนั้นน่ะ เงินในบัตรเราอะซื้อ ก็ถือว่า ได้มาฟรี ของขวัญคริสต์มาสจากปีที่แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวมาประกอบร่างกัน นี่ค่ะ มาประกอบ บางคนอาจจะโอ้ยแบบเห็นมาตั้งนานแล้วแบบนี้ที่เมืองไทย คือ ดาเป็นยูทูบเบอร์มือสมัครเล่นน่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ ได้สนใจอุปกรณ์สักเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวนะ กลัวจังเลย กลัวทำหัก อ๋อ ตัวนี้ก็คือสามารถปรับได้ เออ ก็ดี เดี๋ยวนะ อ่า ขาตั้ง เอ๊ะ แล้วมันตั้งไงอะ เดี๋ยวตรงขาตั้งค่อยมาดูกัน ส่วนนี้ ไมโครโฟนของเรา เดี๋ยวจัดดูกล่องก่อน เดี๋ยวกล่องคือไมโครโฟน ไมโครโฟนอยู่ด้านบน แป๊บหนึ่งนะ เออ มันจะติดยังไง แปลกใจ มันน่าจะมี หาไม่เจอ เดี๋ยวนะ อืม อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มันจะมีเป็นเหมือนเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆ กับตัวนี้ ให้เราน่าจะสอดเข้าไปให้ถูกสลักมัน เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีนี่ค่อนข้างจะโลเทคนะ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ มันหมุนได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เสียว ไม่ใช่นี่ ตายแล้ววันนี้ดา ตายแล้ว ตายแล้ว จะทำหักไหมเนี่ย อู้ เสียว อู้ ถ้ามันพังก็ต้องสืบอ่ะ คือพังด้วยตัวเอง ไอ้ตัวนี้มันก็จะหมุนได้นะ ไม่เข้าใจว่าเฟืองมันยังไง อ๋อ เดี๋ยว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 เข้าใจแล้ว ก็คือมันต้องเลื่อนลงมา แล้วตัวไมโครโฟนเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ต้องเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็สอดมันเข้าไป อ่า หลังจากนั้นเราก็ต้องหมุน ไข ไขให้มันแน่นๆ ให้ตัวนี้มันลงมาติดกับด้านนี้เลย นี่ค่ะ ส่วนเจ้านี่ก็คือ ตัวที่เสียบ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยต้องใส่แบตเตอรี่ด้วย โอ้ย นี่ ใส่แบตเตอรี่เป็นถ่านถ่านขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์นะคะ ถ้าเรียกถ้าเรียกไม่ผิดก็คือตัวท้ายมันเป็นตัว V ส่วนไมโครโฟนน่ะ ก็จะเสียบ เข้ากับด้านหลัง เอ๊บ แล้วโทรศัพท์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้เอ้ยแล้วเราก็จะเสียบ แล้วเราก็จะคุยกับเพื่อนๆได้ชัดเจน ก็เป็น เป็นงานอดิเรกที่ที่ดาค่อนข้างชอบนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอเวลาไปหาที่ถ่ายรูปอ้อเมื่อต้นคลิปที่ดาที่ดาลงไปเนี่ยคือตลาดนัดมือสองนะคะ คือมันจะมีแค่ช่วงหน้าร้อนไป ก็เดี๋ยวดาจะใส่เสียงพากย์ลงไปก็ รับชมกันได้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามอ่ะดาด้าทัวร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ดาด้าทัวร์เริ่มมีอุปกรณ์แล้วนะคะ อีกหน่อย เราอาจจะมีโดรน <laughs> ซึ่ง ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่สัญญา สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดาด้านะคะ บ๊ายบาย